รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงฟื้นฟูงานช่างประณีตศิลป์หลายประเภท โดยเฉพาะงานช่างประดับมุก นอกจากประณีตสวยงาม ยังสร้างสรรค์ใหม่ ทำเป็นรูปเล่าเรื่องที่ฝากฝีมืออย่างน่าชมยิ่ง เช่น ที่วัดพระเชตุพนหรือวัดโพ ทำเป็นภาพเล่าเรื่องรามเกียรติ์สี่ตอน ที่บานประตูหน้าหลังพระอุโบสถ คือ ตอนศึกวิรุณจำบัง ศึกท้าวสหัสเดชะ ตอนทศกัณฐ์ล้ม และตอนปล่อยม้าอุปการ และภาพลายมงคลร้อยแปดประการ ในพื้นฝ่าพระบาทพระพุทธไสยาสน์ ตามคติความเชื่อว่าเป็นลักษณะประการหนึ่งของมหาบุรุษ กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย